ป๊อก ภัสสรกรณ์อลังการสมฐานะซื้อรถหรูใช้เหมือนซื้อของเล่นสำหรับคู่สามีภรรยาคนดังคุณพ่อคุณแม่ลูกแฝดอย่างป๊อก ภัสสรกรณ์และมาร์กี้ ราศรีที่ล่าสุดได้เปิดคลังรถหรูที่มีทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์มูลค่ารวมทั้งหมดกว่า120 ล้านบาทผ่านทางรายการ ป๊อกกี้ on the run Season 5 EP 3 ที่ใช้ชื่อตอนว่ามาร์กี้ปวดหัวเจอคลังรถป๊อก120 ล้านและต้องบอกว่ารถหรูของหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์แต่ละคันไม่ธรรมดานอกจากราคาที่แพงมากแล้วยังมีความหมายทุกคันอีกด้วยโดยเริ่มแรกแรปเปอร์ดังคุณพ่อลูกแฝดป๊อกก็เปิดคลังรถหรูพาชมรถคันแรกเชฟโรเลตอิมพาล่า1963 เป็นรถหายากที่หนุ่มป๊อกบอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาครอบครองเป็นรถคลาสสิกและเป็นคันที่ของมันต้องมีอีกทั้งมีความหมายเพราะย้อนไปเมื่อปี 1965 คุณแม่ของผมประกวดมิสยูนิเวิร์สชนะและได้มีการใช้รถปี 63 เชฟโรเล็กอิมพาร่าแห่รอบกรุงเทพแต่ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้มาริโอเมาเลอร์หาให้ตามด้วยรถเฟอร์รารี่ 458 อิตาเลียนคันนี้หนุ่มป๊อกยอมรับจากใจว่าคุณพ่อสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์และคุณแม่ปุ๊กอภัสราไม่รู้ว่ามีเท่านั้นยังไม่พอป๊อกและมากกี้พร้อมลูกแฝดอย่างน้องมีก้าและน้องมียายังพาแฟนๆเดินชมรถคันต่อไปคือ Mercedes-Benz G-Class ซึ่งเป็นรถคันแรกที่หนุ่มป๊อกซื้อด้วยเงินของตนเองโดยคันนี้สาวมากกี้ออกตัวเลยว่าเป็นรถของเธอแล้วเพราะใช้บ่อยมากตามด้วยมอเตอร์ไซค์อย่างดูคาติ เดสโมคอสโต 996 หนุ่มป๊อกบอกว่าซื้อตอนที่เรียนอยู่อเมริกาได้มาในราคา 300,000 บาทและเป็นคันแรกที่เก็บเงินซื้อเองซึ่งจริงๆแล้วยังมีรถหรูที่หนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์สะสมไว้อีกหลายรุ่นอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก tsway.info ขอบคุณค่ะ